ทีลาซอนฟา
สเกล C มีอะไรบ้าง มีโน้ตอะไรบ้าง
โดเรมีฟาซอลลาทีโด
เป็นภาษาอังกฤษล่ะ โดเท่ากับภาษาอังกฤษตัวอะไร
A
C
C
เลอะ D เล
D เหรอ
E ล่ะ E มี
E มี
F
ฟา
G
ซอน
A
ลา
B
ที
C
โด
โดต่ำโดสูง
สูง
ตัวเลขเท่ากับ
ช่อง
ศูนย์เท่ากับ
ดิตสาย
อูคูเลเล่แถบอูคูเลเล่มีกี่เส้น
สี่เส้น
ห้องโน้ต Happy Birthday
โดเรโดฟามีโดเรโดซอนฟาโดโดโดลาฟามีเรทีลาฟาซอนฟา
ทีนี่เป็นทีอะไร ทีธรรมดาหรือ T sharp
T sharp
ห้องโน้ตหนูมาลี
เพื่อนเนี่ยมาเล่นเล่น Happy Birthday ด้วยกัน
แล้วเหมือนกันไหม
เหมือนกันเลย
อ่ะ
โดเรโดฟามี
ห้องโน้ตหนูมาลีเริ่ม
ลาซอนฟาซอนลาลาลาซอนซอนซอนลาโดโดลาซอนฟาซอนลาลาลาซอนซอนลาซอนฟา
ช้าง
ซอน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 มีเรมีซอนโดซอนมีเรมีโดเรโดลาโดโดลาซอนโดโดลาโดโดลาซอนโดซอนลาซอนมีเลโด
อะไรอีก มีอะไรอีก
คอร์ด
คอร์ด มีคอร์ดอะไรบ้างที่เล่นเป็นแล้ว
คอร์ด A A minor
คอร์ดอะไรนะ
C
เริ่มจาก
C คอร์ด C แล้วก็คอร์ด G แล้วก็คอร์ด A minor แล้วก็ F
คอร์ดอะไรจับแล้วเมื่อยที่สุด
คอร์ด G
คอร์ดอะไร
คอร์ด G
ไม่เหมือนกันนะ pattern การตีคอร์ด ลง
ลงลงขึ้นขึ้น
ลงอะไร
ลงลงขึ้นขึ้นลง ลงลงขึ้นขึ้นลง
อูคูเลเล่มีกี่สาย
สี่สายซ้ำนะคะ
อืม
ทำไมเอ็มต้องใส่ชุดนี้เล่นเนาะ ถ้าไม่ใส่
อ้าวทำไมถึงอยากเล่นอูคูเลเล่
นะฮะ
ทำไมถึงอยากเล่นอูคูเลเล่
เพราะว่าอยากดีดเพลง Happy Birthday ให้คนอื่นฮะ
ให้ใคร
ให้วันเกิดคนอื่น
อยู่นี้ล่ะทำไมถึงอยากเล่นอูคูเลเล่ทำไมอยู่นี้ถึงชอบเล่นอูคูเลเล่ อ้าวคิดไม่ออกคิดไม่ออกทำไมถึงชอบเล่นทำไมถึงชอบเล่นอูคูเลเล่
แต่ว่ามันสนุก
มันสนุกเหรอ
มันเล่นเป็นเพลงแล้ว
แล้ว
เล่นให้คนอื่นฟังได้
ใช่ เอานั่งดีๆสิสุดหล่อแหมแล้วเพลงที่อยากเล่นเพลงต่อไปคือ เพลงต่อไปคือ
Pink Panther
เพลงอะไร
Pink Panther ฮะ
Pink Panther ต้องเรียนละหนึ่งเราเหลือเพลงตีคอร์ดอ้าวบอกอะไรคุณแม่ว่าเรียนจบแล้วคอร์สที่หนึ่งบอกอะไรคุณแม่เอาเอ็ม
ไม่รู้
อ้าวไม่รู้ไม่ได้นะ ไม่รู้อดเรียนนะ
บอกอะไรนะฮะ
บอกจะบอกอะไรคุณแม่ล่ะครับ
บอกว่าอยากดีดเพลงอื่นเป็นให้เยอะกว่านี้
มันจะสอนคุณแม่ไหม
สอนฮะ
แล้วอยู่นี้ล่ะ
สอนแม่แม่แม่ทำคอร์ดผิด แล้วก็บอกตอนนั้นแม่เขาดีดอย่างเงี้ยดีดมัน
ดีดยังไง
ดีดแบบว่าคอร์ด
โดด
คอร์ด
C คอร์ด
คอร์ด C เป็น G
เปล่าคอร์ด G อ่ะ
คอร์ด G
ตอนแรกกดไม่เป็นกดให้ดูเขาก็กดได้
เหรอ
ฮะ
แล้วเราเรียนอูคูเลเล่เราไปสอนใครได้บ้างเนี่ย
สอนแม่สอนเพื่อนสอนใครก็ได้ฮะ
แล้วเขาไม่เข้าใจล่ะ
เขาไม่เข้าใจแล้วก็
เรา
ให้ครูสอน
อ้าว
ถ้าไม่มีครูสอน
เออถ้าครูไม่อยู่อ่ะ เออ
ถ้าครูไม่
โอเคก็สอนสอนสอนจนกว่าจะได้
กว่าจะได้
จริงเหรอ
ฮะ
โอ้โหเราต้องซ้อมไหมแล้วถ้าเขาไม่ซ้อมล่ะ
เขาไม่ซ้อมก็ตามไปตามไปตามไปบอกว่าซ้อมอยู่นี่
<laughs> ใช่
ว่าซ้อมก็ไม่เก่ง
อืม
เอาไปเปรียบเทียบแบบว่า เราอยากโต เหมือนเราอยากโตแต่เราไม่กินผัก
ใช่ ดีมาก ตั้งแต่เรียนมาได้ความรู้อะไรมั่ง
เพลง การดีดอะคูเลเล่ การตีคอร์ด และดีดเพลง
อ่ะ โอเค โอเค อ่ะบ๊ายบายกล้องหน่อย
บ๊ายบาย